สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ นู๋ หลี style Channel อ่าก็คือว่าวันนี้ นู๋หลีเนี่ยก็จะมาแบบรีวิวขนมเปี๊ยะลาวาเหตุเกิดจากที่ว่าอยากกินขนม อยากกินเปี๊ยะลาวา แล้วก็ไปหาในโซเชียลมา ก็แบบใน ไอ จี ในเฟซเงี้ย แล้วก็แบบไปเจอมาร้านนึง คือมันน่ากินมากทุกคน แล้วก็แบบเออลองกินไปนิดนึงแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะ ไปฟังกันได้เลย อ่าเหตุเกิดจากความเหงาความหิวในช่วงโควิดนะ อยู่บ้านอยู่เฉยๆ ไม่ได้ออกไปไหนไง เออ แล้วแบบเดี๋ยวนี้พอช่วงโควิดใช่ปะ แล้วมันก็มาแบบ มีออนไลน์มากขึ้น เราก็เลยหาแบบจะส่งออนไลน์ แล้วก็ไปเจอร้านนี้ แป๊บนึงนะ หาก่อนหาก่อน อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน นี่เลยทุกคน ถ้า ไอ จี ก็คืออยู่ร้านนี้ เราไปหามา เราไปเจอ คือแบบพิมพ์ไปใช่ปะ แฮชแท็กไปแล้วก็ขึ้น นี่แบบมันน่ากินมาก เราก็แบบเอออยากกิน ก็เลยสั่งมาเลยจ้า ถามว่าช่วงนี้ไม่ลดน้ำหนักแล้วหรอ ก็คือไม่หิวจะกิน อืม อย่ามาห้าม นี่เรานี้เราก็จะมารีวิว คือเราซื้อมา ก็ ก็เยอะอยู่นะ เออ เอาจริงนี่ อันนี้เป็นไซส์ S นะทุกคน นี่เป็นเราซื้อไซส์ S มา อันนี้เป็นเปี๊ยะไข่เค็มลาวาเฉยๆ แล้วก็นี่ไซส์ S เหมือนกัน แต่เป็นแบบไส้ฝอยทองด้วย นี่ แล้วก็มีอีกอันนึงไข่เค็ม แต่ว่าเป็นไซส์ M นี่ นี่ทุกคนแบบวิลูกใหญ่อยู่นะ เอาจริง เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องว่า จะเป็นยังไง นี่ต่อมานะ เราก็จะมาทุกคนต้องดูนะ ว่าแบบเนื้อมันจะเป็นไง คือแบบที่ไปอ่านมาใช่ปะ มันจะแบบนุ่มยืดอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเอาจานมาลองก่อนกลัว รู้สึกถึงความไส้เยอะมาก ใครชอบกินความไส้เยิ้มไส้เยอะมาได้เลยนะทุกคน โอ้ย จานจาน นี่เลยจ้า ความกิน เอ้ย ความจริง <laughs> คือกินได้สองแบบนะทุกคน คือแบบเรากินแบบธรรมดางี้ก็ได้ นุ่มยืด นุ่มๆนี้เลย นี่ เราก็จะมาบีบให้ทุกคน ยืดมาก แบบความนุ่มเนอะนี่ อุ้ยความไส้ อันนี้คือกินแบบธรรมดา ไส้มันก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่เดี๋ยวลองกินดู โอ้ยไม่มีทิชชู่ <laughs> คือแบบที่เรากินเมื่อกี้แล้วแบบ มันนุ่มมากเลยทุกคนเห็นป่าวว่ามันแบบยืดเลยอะแบบ คือเห็นยืดมันไม่ใช่เหนียวนะทุกคนแต่แบบมันนุ่มยืดอะแบบกินแล้วแบบละมุนลิ้นมากอะแล้วไส้มันแบบมันไม่เลี่ยนเกินไปแล้วมันถึงความกลมกล่อมแล้วเหมือนแบบ มันใช้ไข่เค็มแท้อะทุกคนคือ ไข่ไข่เค็มที่มาทำเนี่ยแบบที่ไปอ่านมาไม่ใช่เป็นผงเลยนะไม่ใช่ผงไข่เค็มนะแต่แบบใช้เป็นไข่เค็มแทนแล้วอันเนี้ยคือแม่ค้าบอกว่าเก็บได้ห้าวันนะทุกคนเพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันเสียอะไรเลยแล้วแบบรู้สึกถึงความปลอดภัยอืมใช่แบบโอ้ยแล้วก็อร่อยมากเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยว เราจะไปให้ทุกคนดูอีกแบบนึงคืออันที่อุ่นไมโครเวฟใช่เราจะเอาอันเนี้ยอุ่นไมโครเวฟแล้วกินโอเคปะเออ นี่อันนี้คือไปอุ่นไมโครเวฟมาเรียบร้อย อุ๊ย ความเยิ้มนี้ ว้าว อุ๊ย โอ้โหทุกคนดูสิ แบบไส้แบบ ว้าว อุ๊ยความเยิ้มมันเยิ้ม สามวิรู้เรื่อง อืม อร่อยอ่ะ ก็คือซื้อร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงๆทุกคน ใช่แต่เนี่ยรู้สึกว่ามันเยิ้ม อืม อืมมันแบบเยิ้มก็อร่อยนะอืม ขออนุญาตกินแป๊บนึงเดี๋ยวมาใหม่นะทุกคน <laughs> ดูไส้ฝอยทองต่อเลยไหมทุกคน ก็คือว่า ฝอยทองจะเป็นไงเรามาดูกันเรามาชิม ใช่ แต่บอกเลยซื้อมาครั้งนี้ แบบของดีต้องบอกต่อ เออ ก็แบบมันอร่อยจริงนะทุกคนไปซื้อกันได้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะแปะลิงก์ไว้ใช่ป่ะ แปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเข้าไปดูด้วยนะ แบบจะสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งได้เลย แบบอร่อยจริงก็คือส่ง ส่งทั่วประเทศใช่แล้วก็ตัดเป็นรอบๆ อืม อุ๊ยลืมให้ดู นี่ ถ้าสร้อยฝอยทองก็คือจะเป็นทาสีทองแบบนี้เลยนะทุกคน นี่ ก็คือว่าแบบเออ มันดีเด้อ นี่ ก็คือชอบตรงที่ร้านเนี่ยทำแบบน่ารักเนี่ยแล้วแบบอุ๊ยมันอร่อยนุ่มยืดคือ คืออันนี้เขาไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แบบตอนคือเคยกินมาหลายร้านอยู่แต่ว่า ไม่มีร้านไหนถูกใจเท่าร้านนี้ร้านนี้แบบ อู้ ชอบชอบมาก ห้ามบอกว่าขายของมันอร่อยจริงเลยอยากบอกต่อนี่จ้ะอุ๊ยนี่ อันนี้เป็นฝอยทองเราต้องบีบออกมา โอ้ ฝอยทองแบบ คือไส้เต็มเต็มเต็มมากกินจ้ะ อืม อืม มันเป็นฝอยทองกินครั้งแรกคือแบบ มัน มันแบบ หอมอ่ะทุกคนคือปกติกินฝอยทองใช่ปะบางทีฝอยทองมันจะแข็งอ่ะแล้วเกาะตัวเป็นน้ำตาลใช่ปะแล้วมันจะไม่หอมไม่มีกลิ่นหอมเลยแต่นี่แบบ มัน หอมมากเลยทุกคน ชอบอ่ะร้านนี้คือ อุ้ยอันนี้พูดจริงนะแบบ ฝอยทองนี้คือโอ้ my god อร่อยมาก อืม หอมก็หอม ไม่แน่ใจว่าแบบอันนี้ใส่อะไร แป้งก็คือเหนียวนุ่มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเพิ่มฝอยทองแล้วแบบ แน่นไส้แน่นแน่นเต็มเต็มทุกคนแบบโอ้ย หอมอ่ะไม่เคยมีร้านไหนทำฝอยทองหอมเลย ปกติซื้อฝอยทองยังไม่หอมเท่านี้เลยอ่ะ ก็คือว่า เข้าไปสั่งซื้อกันได้นะทุกคนเดี๋ยว เราจะแปะไว้จ้ะ แปะร้านทั้งเฟซทั้งไอจีให้ทุกคนได้ไปดูไปชมกันเลยนะทุกคนแบบ อืมอร่อยจริงอร่อยแบบ คือฝอยทองก็หอม ไข่เค็มก็นัวแบบละมุนลิ้นมากแป้งก็คือ ชอบชอบแป้งมันมากที่สุดเลยอะคือ มันนุ่มอะแล้วมันไม่แข็งเหมือนเปี๊ยะทั่วไปอะทุกคนมันนุ่มยืดอะแบบเออเห็นป่ะที่คลิปต้นที่มันแบบดึงมาให้ดูคนได้ดูอะยืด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 เลยอะแบบโอ้ยชอบ อืม ตอนนี้ก็คือว่า มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็คือรีวิวให้ดูเรียบร้อยแล้วว่า ตัวขนมเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือว่า บอกเลยซื้อมาสามไซส์ อุ้ยสามไซส์อะไรล่ะ <laughs> สามแบบ มีสองไซส์นะทุกคนไซส์ S สองลูกไซส์ M สี่ลูกแล้วก็ มีสองไส้ก็คืออันนี้เป็นฝอยทองไข่เค็มกับไข่เค็ม อร่อยจริงๆเข้าไปตามกันได้นะทุกคนร้านนี้เลย อ่า ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวก็แบบ ไปกินต่อ <laughs> แบบไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ